สวัสดีค่ะทุกๆท่านเลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างช่วงนี้มีซีรีส์จีนให้ดูค่อนข้างจะเยอะแล้วก็หลากหลายประเภทด้วยนะคะสำหรับใน episode นี้หวานมีโปรเจกต์ใหม่นะคะของคุณหลัวอวิ๋นซีมาฝากเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้คุณหลัวอวิ๋นซีก็กำลังเตรียมตัวที่จะเดินทางมาประเทศไทยนะคะ ก็ดีใจจริงๆเลยสำหรับนะคะหลายๆท่านที่แบบได้ตั๋วเรียบร้อยแล้วนะคะ กดบัตรแล้วก็จะไปกรี๊ดนะคะต้อนรับฝากด้วยนะ อย่าลืมเอารูปสวยๆนะคะ มาโพสต์แบ่งแอดวานดูบ้างนะคะแหมบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้าง ไปโพสต์ได้เลยนะคะ ที่แฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series ค่ะ ค่ะสำหรับนะคะซีรีส์จีนโบราณเรื่องใหม่นะคะ ของคุณหลัวอวิ๋นซีนั้นชื่อจีนก็คือ shuilongyin นั่นเองค่ะ นางเอกนะคะก็มีการลือกันมาหลายท่านแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะทางด้านบล็อกเกอร์ของทางชินฮันฟิล์มแอนด์เทเลวิชันเนี่ยก็ได้ลงข่าวนะคะ เมื่อวันที่ 28 ตุลาคมเนี่ยแหละค่ะ ว่านางเอกนั้นนะคะก็ลงมาที่คุณหลินอวิ๋นนั่นเองค่ะ ก็เป็นดาราค่อนข้างจะหน้าใหม่นิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าคุณหลัวอวิ๋นซีนะคะ สามารถจะเป็นผู้ที่ผลักดันนะคะนางเอกหน้าตาใหม่ๆเข้ามาได้ แล้วความพิเศษนะคะของเรื่องนี้ก็คือว่าในนวนิยายต้นฉบับจะมีผู้หญิงที่สวยงามถึง 4 คนเลยละค่ะ ที่จะต้องแบบให้พระเอกของพวกเรานั้นตัดสินใจเลือกนะคะว่าจะเลือกคนไหนดีเป็นคู่ครองนะคะ ก็ในตอนนี้เราได้ดูซีรีส์แบบไม่ว่าจะเป็นจีน costume โบราณเนี่ยมีผู้ชายนะคะหล่อๆให้ผู้หญิงที่เป็นนางเอกนั้นเลือกนะคะแล้วก็มาเกี่ยวพันกับนางเอกหลายๆคนเลยสำหรับเรื่อง shuilongyin นี่นะคะ จะเป็นในทางกลับกันค่ะ ก็จะมีผู้ชายก็คือพระเอก1คนนะคะ แล้วก็ต้องมาแบบว่าเลือกนะคะว่าจะครองคู่อยู่กับใครดีนะคะ ก็จะมีผู้หญิงถึง 4 คนเลยทีเดียวนะคะ เรื่องนี้ที่ plan ไว้นะคะ ก็คือเป็นโปรเจกต์ที่จะมี 40 ตอนนะคะ เจ้าภาพนั้นยังไม่ได้ลงนะคะ คือหวานหมายถึงแพลตฟอร์มเนี่ยยังไม่ได้มีการเขียนไว้ว่าแพลตฟอร์มไหนเป็นเจ้าภาพนะคะ ก็น่าจะเป็นบริษัทใดบริษัทหนึ่งที่ผลิตก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยนำไปเสนอทางแพลตฟอร์มหรือเปล่าเอ่ยนะคะ อาจจะเป็นแบบนั้นนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ ตอนนี้ขึ้นชื่อที่ขึ้นชื่อบน My Drama List นะคะ ก็จะเป็นคุณหลัวอินซีแน่นอนค่ะ พระเอกของเรื่องนี้นะคะ ก็คือถังลี่จือนั่นเอง แล้วก็ลงชื่อไว้นะคะ ก็มีน้องเป่าฉางเอินนะคะ มีซาบีน่าเฉินนะคะ เฉินเยาแล้วก็มีเสี่ยวซุนเยานะคะด้วยนะคะ ก็ลงไว้แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ อันนี้ก็คือแบบเพิ่งเริ่มในยังไม่ได้ลงแบบว่ารายชื่อแบบที่เต็มพิกัดนะคะ แล้วก็ตอนนี้ข่าวล่าสุดก็คือเปลี่ยนนะคะ เป็นแบบนางเอกอีกท่านหนึ่ง เดี๋ยวต้องรอยืนยันอีกทีเนาะ นี่ก็เป็นอีกสำนักข่าวหนึ่งที่เขารายงานมานะคะสำหรับนวนิยายต้นฉบับเรื่องนี้หวานบอกเลยว่าแพงมากๆค่ะเพื่อนๆค่ะ แพงมากๆเลยนะคะ ก็เข้าไปส่องๆมาแล้วนะคะ ก็ยังคิดอยู่ว่าจะเอามาเล่านะคะ ให้บรรดาสมาชิกในช่อง YouTube ฟังดีหรือเปล่านะคะ <laughs> เดี๋ยวให้หวานคิดดูก่อนนะคะเอาละค่ะสำหรับในเรื่องนี้นะคะ เรียกได้ว่าคุณหลัวอินซีนั้นมีชื่อเสียงมากๆเลยจากเรื่องจันทราอัสดงนะคะ แล้วก็จุดประกายให้แบบว่ามีนักลงทุนหลายๆท่านนะคะ ก็ดึงคุณหลิวอินซีนั้นนะคะ มาทำโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ เป็นซีรีส์ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นซีรีส์จีน costume โบราณนะคะ เพราะว่าคุณหลัวอินซีนั้นเป็นคน ค่อนข้างจะมีความร่างเล็กนะคะ แล้วก็แบบหุ่นน่ะจะพอดีพอดีนะคะ เวลาที่แต่งตัวแบบจีน costume โบราณแล้วออกมาหล่อเป๊ะทุกองศาเลยนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็จะ ชื่อภาษาอังกฤษถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะไปหาอ่านนะคะ ก็ Water Dragon นะคะ Water Dragon สำหรับมันจริงๆแล้ว ชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยหวานว่าไม่ค่อย จะถูกต้องเท่าไหร่ แต่ว่าก็เป็นกลุ่มแบบใต้ดินน่ะเนาะก็เขาก็แปลกันแบบว่ามาแชร์กันให้กับเหล่าบรรดาสมาชิกได้อ่านกันน่ะนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นแล้วบางทีคนจีนบางคนก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษอะไรแบบนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่ายังหวานหวานก็เข้าไปอ่านแล้วมันก็พอจะรู้เรื่องนะ ไม่ว่าจะแปลได้ดีหรือไม่ได้ดีสำหรับคนที่เขาแปลจากจีนมาเป็นอังกฤษน่ะนะคะ แต่บอกได้เลยว่านวนิยายเรื่องนี้แพงค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าค่าสมาชิกนะคะที่หวานเข้าไปอ่านก็แพงอยู่นะคะเอาละค่ะสำหรับในเรื่องนี้ก็อีกแล้วนะคะ ก็จะไม่พ้นเรื่องราวของความไขคดีค่ะ เพราะว่าที่จีนเนี่ยนวนิยายในแนวเนี้ยคนชอบอ่านมากๆเลยนะ แล้วคนก็พร้อมที่จะเพย์อ่ะเพื่อนๆพร้อมเปย์พร้อมเปย์นะคะ เรื่องนี้เนี่ยมันจะบอกเล่าเรื่องราวที่ยอดเยี่ยมเลยนะคะ เกี่ยวกับความคับข้องใจที่มันมีในใต้หล้าแห่งนี้ค่ะ แล้วก็จะต้องมีการเผชิญหน้ากันระหว่างความยุติธรรมแล้วก็ความชั่วร้ายนะคะ นอกจากนี้แล้วก็จะมีการบูรณาการทางอารมณ์ของความรัก แล้วก็ความเกลียดชังต่างๆค่ะตามเนื้อหานะคะของนวนิยายต้นฉบับเนี่ยตัวละครแต่ละตัวก็จะมีลักษณะเฉพาะของตัวเองเป็นอย่างมากนะคะ เนื้อเรื่องหลักเนี่ยก็น่าตื่นเต้น แล้วก็เนื้อเรื่องรองๆที่เป็นของแต่ละตัวละครก็น่าสนใจมากเลยค่ะ แน่นอนว่าเรื่องนี้เป็นแนวแบบมีนักสืบมีไขคดีนะคะ แล้วก็การเปิดเผยความลึกลับทีละชั้นทีละชั้นทีละปมเนี่ยแหละค่ะก็จะทำให้เรื่องนี้เป็นที่ น่าสนใจแล้วก็ดึงดูดผู้คนให้อยากรู้ว่าตกลงแล้วอะไรมันคือสิ่งที่อยู่เบื้องหลัง แล้วใครกันแน่เป็น last boss นะคะ ในการเลือกนักแสดงครั้งนี้นะคะ ก็มีการพูดถึงว่าคุณหลัวอินซีเนี่ยเหมาะที่สุดเลย เพราะว่าตัวละครพระเอกนะคะ ก็คุณชายถังนี่จะเป็นคนที่ มีบทบาทซับซ้อนค่ะแต่ว่าคุณหลัวอวิ๋นซีนั้นมีประสบการณ์นะคะในการถ่ายทำจีน costume โบราณมาอย่างเข้มข้นนะคะมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับการแสดงออกของตัวละครคือตีบทแตกอยู่แล้วแล้วก็การนำเสนอรวมทั้งเรื่องนี้ต้องมีบูแอคชั่นนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีห้อยสลิงเยอะแน่ๆเลยสำหรับนะคะคุณหลัวอวิ๋นซีของพวกเราค่ะสำหรับในเรื่องนี้นะคะก็จะมีสีสันของยุทธภพมาให้พวกเราดูกันนะคะมีความแค้นความเกลียดชังที่ตัวของพระเอกนะคะจะต้องเข้าไปเผชิญมีความซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆในแต่ละตอนที่แบบจะพาเราไปนะคะเพราะว่าอันนี้หวานก็เล่า based on แบบนวนิยายต้นฉบับนะคะนวนิยายเขียนได้แบบว่าโอ้โหคนติดกันทั่วบ้านทั่วเมืองค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะถ้าเป็นคุณหลัวอินซีนะคะเป็นพระเอกเรื่องนี้ก็การแสดงเขาก็เต็มที่อยู่แล้วแล้วก็มีความน่าตื่นเต้นยิ่งขึ้นแน่นอนนะคะยิ่งอยากดูเข้าไปอีกนะคะมาที่นางเอกกันบ้างนะคะก็เรื่องนี้นะคะจะเป็นเรื่องแรกที่คุณหลัวอินซีนั้นจะแสดงคู่กับหลินอวินนะคะก็หลินอวินนี้ถ้าเพื่อนๆเคยดูเรื่อง Mermaid อ่ะก็เธอน้องเขาแสดงอยู่ในเรื่องนี้นะคะก็เรียกได้ว่าทักษะการแสดงก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกแต่ว่าถ้าได้ร่วมงานในครั้งนี้นะคะกับคุณหลัวอินซีรับรองได้ว่าโอ้ยฉลุยค่ะเพราะว่า คุณหลัวอินซีเขาเป็นเหล่าซือที่แบบแนะนำแล้วก็ช่วยเหลือน้องๆในวงการด้วยนะคะถือว่าเป็นนักแสดงอีกท่านหนึ่งที่นิสัยดีมากๆเลยค่ะ คุณหลินอวินนะคะก็ได้รับคำชมว่ามีความน่ารักแล้วก็มีความสวยแบบดื้อรั้นน่ะนะคะเพราะว่าช่วงจมูกจะมีความเชิดๆนะคะแล้วก็ปากก็จะมีความเชิดๆนิดหนึ่งนะคะก็ดูแล้วว่าน่าจะเป็นผู้หญิงที่แบบ มีความคิดเป็นของตัวเองอะค่ะแล้วก็ค่อนข้างจะมีความดื้อรั้นนะคะถ้าเพื่อนๆจำคุณหลินอวินไม่ได้นะคะหวานก็ต้องบอกว่าเธอแสดงเป็นน้องเล็กสุดไงคะใน3บุปผาลิขิตฝันที่มีคุณหลิวอี้เฟยนำแสดงอยู่ด้วยนะคะก็เป็น คนที่เล่นดนตรีอะค่ะเพื่อนๆแล้วก็มีความเก่งมากๆในด้านดนตรีคนนั้นแหละค่ะ <laughs> ก็จะมาเล่นเป็นนางเอกนะคะเต็มตัวเลยคู่กับคุณหลัวอินซีนี่เองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วในจุดที่เป็นการแต่งตัวแบบจีนคอสตูมโบราณเนี่ยน้องเขาไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะเพราะแต่งแล้วดูมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะแล้วหากเรื่องนี้นะคะได้รับโอกาสเนี่ยเข้ามาเล่นจริงๆเนี่ยก็จะได้ประสบการณ์เรียกได้ว่าโอ้โหต้องมีความ CP อีกแล้วนะคะก็คือต้องมีเคมีที่ดีกับคุณหลัวอินซีแน่ๆเลยค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะก็ยังมีนะคะเขาบอกว่าดาราสมทบทั้งหลายก็มีความแข็งแกร่งนะคะแน่นอนว่าเป็นคนที่ก็แสดงมาแล้วหลายๆเรื่องนั่นเองนะคะเพราะว่า ดาราสมทบนั้นสามารถจะแบบวนๆได้เนาะเล่นเรื่องนี้แล้วก็ไปเล่นอีกเรื่องหนึ่งได้เรื่อยๆนะคะเพราะว่าเป็นแบบแค่สมทบจะมีบทอยู่ไม่กี่ฉากอะไรแบบนี้นอกจากนี้แล้วนะคะเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าอีก3สาวสวยนั้นนะคะจะเป็นใครกันบ้างนะคะบอกแล้วว่าเรื่องนี้ต้องมี4สาวสวยมากๆค่ะแล้วพระเอกเราจะต้องมีความเลือกนะคะเพราะว่าประสบการณ์ในการอยู่ในเจียงหูก็คือผจญภัยอยู่ในยุทธภพของพระเอกก็นานอยู่แล้วก็แต่ละคดีก็ต้องได้รู้จักนะคะกับเหล่าบรรดาผู้หญิงนะคะแล้วก็ มีหลายอย่างอ่ะก็คือมันเกิดหลายสิ่งหลายอย่างขึ้นนะคะก็จะทำให้มีทั้งผู้หญิงที่แบบต้องเดินทางด้วยแล้วก็ผู้หญิงที่แบบจะต้องเกี่ยวข้องด้วยนะคะต้องเจอบ่อยๆอะไรเงี้ยมีหลายคนเอาแน่ๆก็คือ4คนนะคะ ตัวเอกสุดนะคะคนที่ตัวละครที่พระเอกเลือกเรารู้ไปแล้วว่าเป็นน้องหลินอิ่นนะคะทีนี้มาดูตัวอื่นๆบ้างนะคะก็มีคุณเฉินเย่าเนาะคุณซาบรีนาแล้วก็มีคุณเป่าฉางเอิงนะคะรวมทั้งมีน้องนะคะซุนเจิ้นหนีนะคะมาด้วยเห็นว่าจะมาลงเรื่องนี้ด้วยนะคะเรียกได้ว่าหน้าตาดีทุกคนเลยค่ะแล้วก็ทักษะการแสดงหวานก็ต้องยกให้เฉินเย่าก่อนนะคะซาบรีนาเฉินก็จะดีที่สุดในบรรดา4คนนี้แหละค่ะแต่ก็ไม่แน่เนาะทุกๆเรื่องนะคะเราจะได้เห็นความประหลาดใจนะจากการพัฒนาฝีมือของเหล่าบรรดาดารานะคะเดี๋ยวเราก็ดูกันไปแล้วกันนะคะส่วนสำหรับดาราชายนะคะที่ลงชื่อไว้นะที่เห็นก็จะมีคุณเสี่ยวสุนเย่านะคะแล้วนอกจากนี้นะคะในเนื้อข่าวยังบอกยังมีนักแสดงหนุ่มที่มีพรสวรรค์คนอื่นๆด้วยนะคะก็มาสมทบเรื่องนี้แต่ละคนนะคะก็มีกลุ่มแฟนคลับเป็นของตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณเฉินเย่านะคะแล้วก็คุณซุนเจิ้นหนี่เนี่ยก็ได้รับการยอมรับว่ามีความสวยเนาะในชุดจีนคอสตูมโบราณอยู่แล้วนะคะแล้วก็น้องเป่าฉางเอินนะคะก็ถือได้ว่ามาเป็นดาวรุ่งอยู่เรื่อยๆเนาะก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวเอาไว้อีกสักปี2ปีก็น่าจะขึ้นมาอยู่แถวหน้าแล้วล่ะค่ะตอนนี้ก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปก่อนนะคะเอาละค่ะสำหรับเรื่องนี้ดูรายชื่อนักแสดงแล้วก็ดูประสบการณ์เรื่องราวของการแสดงซีรีส์มานะคะก็รู้สึกว่าเรื่องนี้ก็มีความน่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะแล้วก็ผู้แต่งนวนิยายเรื่องนี้ก็มีชื่อเสียงมากๆเช่นเดียวกันในประเทศจีนนะคะอย่างที่หวานบอกไงคะว่านิยายของเขาแพงแต่ก็มีคนเข้าไปดูเยอะมากๆเข้าไปอ่านเยอะนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะพวกเราก็รอนะคะให้เปิดกล้องเรื่องนี้กันแล้วก็ถ่ายทำนะคะเขาก็บอกว่าก็จะเปิดแล้วใช่ไหมคะบางฉากก็บางแผนกก็มีการแบบเริ่มเตรียมการเริ่มถ่ายทำกันไปแล้วเนาะสำหรับเรื่องนี้ค่ะตามเนื้อข่าวนะแต่ว่าหวานยังไม่เห็นพิธีแบบปูโต๊ะแล้วก็มีผลไม้อาหารไหว้เจ้าอะไรเยอะๆเลยนะคะเดี๋ยวต้องรอภาพข่าวก่อนละกันค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะท่านใดที่รอนะคะชม ซีรีส์ของคุณหลัวอินซีอยู่บ้างนะคะก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้นะคะพูดคุยกับแอดวานได้เนาะแล้วก็ชอบบทบาทของคุณหลัวอินซีในเรื่องอะไรบ้างนะคะก็สามารถมาร่วมพูดคุยกันได้นะคะมีความสุขกันมากๆนะคะวันนี้ก็คลิปนี้จะ on air นะคะวันอาทิตย์เนาะก็สบายๆนะคะพักผ่อนกันสุขภาพแข็งแรงกันนะหวานลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ